สวัสดีครับ ผมต๊ะบังนะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ ผมจะมาขอบคุณคนดูดีกว่าว่าที่ติดตามผมมาให้ครบ 1,000 ติดตามนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีความรู้อะไรนะครับ ผมจะมาขอบคุณนะครับต้องไหว้สวยๆ ขอบคุณครับ ที่ติดตามให้ผมครบ 1,000 นะครับ แค่นี้ผมก็ดีใจนะครับ วันที่จะครบวัน1,000อ่ะ ผมแบบตื่นเต้นมากเลยนะ ตื่นเต้นแบบใจเต้นตุบตุบตุบผมทำ YouTube มาตั้งแต่คลิปแรก เชื่อป่ะ ผมดีใจหรือรู้สึกตื่นเต้นก็ตอนที่ครบ 1,000 นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับของช่อง ถ้าใครเคยทำ YouTube จะรู้นะครับ ก็ผมตื่นเต้นนะครับ ผมดีใจนะครับ ผมขอบคุณทุกคนจริงๆที่กดติดตามให้ผมนะครับ ชอบคลิปหรือว่าชอบตัวตนของผมเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ก็ขอให้ดูกันเรื่อยๆ ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะมีคลิปดีๆ หรือว่าจะมีอะไรดีๆ มาให้ดูกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ฝากไปติดตามที่เพจช่องหน่อยนะครับ เผื่อผมอยากไลฟ์สด ผมอยากลองไลฟ์สดมั่ง เดี๋ยวผมจะมีทำสติกเกอร์ช่องออกมานะครับ แล้วก็ทำสติกเกอร์ช่างของผมเอง ผมยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์เรื่องแบบนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีแจกกันสติกเกอร์ช่อง ถ้าใครอยากได้ก็ พิมพ์ มานะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำ ผมอยากแจกแล้ว ก็คลิปนี้มาเท่านี้ครับ ฝากติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย